ฮาลีฮาโล ทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคี ประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะ โอ้ย เว้าถึงวาสนาสาวญ้อเนาะค่ะ อุตส่าห์มีวันหยุด 5 มื้อก็บ่ได้ไปไสเลย ก็ครบว่าบ่คิดว่าเจ้าของสิบอบบางปานนี้เนาะค่ะ อันมื้อวันศุกร์หั้นนะ ที่ตากฝนไปซื้อของลดราคาหั้น อันวันศุกร์นะก็ฝนก็ตกเมิดมื้อใด๋ เกือบเมิดมื้อเอาโลด กลับมาฮอดเฮือนก็เริ่มตันดังนะคะ มีน้ำมูกเนาะ แต่สาวญ้อก็กินยาลัดไว้แล้วได๋ แต่ก็ซ่อยหยังบ่ได้หั้นนะ คาสิป่วยเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ แต่มันก็บ่ได้เป็นร้ายแรงนะ เพราะว่าบ่ได้รู้สึกปวดหัวแล้วก็ปวดตนปวดโตเนาะค่ะ กินข้าวก็ยังแซ่บ สงสัยเป็นไข้อยากอ้อนสามีเนาะค่ะ <laughs> อ้ายบ่าวก็ส่งชาเช้าแลงเช้าแลงให้เนาะค่ะ เพราะว่าอยากให้หาย เป็นได้ 2 มื้อรู้สึกคันหัวนะคะ ก็เลยไปสระผมเนาะ แล้วก็อ้ายบ่าวเพิ่นก็อาสาเป่าหัวให้เนาะจ้ะ พอสระหัวออกมาแล้วมันก็โล่งดีได้ รู้สึกว่ามันดีขึ้น เวลาเป็นไข้นี่มีคนคอยเอาใจดูแลนี่มันรู้สึกดีเนาะ มันเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าบ่เคว้งคว้าง บ่อ้างว้าง นอนเหงาหงอย อ้ายบ่าวเพิ่นก็น่ารักได้ เพิ่นก็ถามตลอดเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใด อยากได้หยังอยู่บ่ อยากกินหยังเป็นพิเศษไหม ผลมงผลไม้ลาวก็หามาเตรียมไว้ให้นะคะ เพราะว่าเพิ่นอยากให้กินวิตามินซีหลายๆ มื้อที่ 4 อาการก็เริ่มดีขึ้นนะคะ แต่หน้าก็ยังโทรมๆ อยู่เนาะ อ้ายบ่าวเยอรมันก็พามาสูดอากาศบริสุทธิ์อยู่ข้างนอกเนาะค่ะ แถวอันบ้านนี่แหละค่ะ มันมีสวนสาธารณะอยู่เนาะ ตอนเช้าฝนตกนะคะ ถนนก็เปียกหมดเลยเนาะ พออันสายมาจักหน่อยก็แดดออก พอได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะ ได้กลิ่นดิน กลิ่นธรรมชาติหั้นนะ มันก็เลยรู้สึกสดชื่นขึ้น สาวญ้อน่าสิเป็นหวัดธรรมดานะคะ เพราะว่าบ่ได้ไอแฮง บ่ได้ไอแบบคอกๆ บ่ได้ไอหวัดลงคอเนาะ บ่ได้คันคอหั้นนะ เสลดก็บ่ได้มี อากาศที่บริสุทธิ์นี่ก็ช่วยบำบัดเฮาได้อีหลีเด้ค่ะ ย่างเล่นย่างหัวกันประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละค่ะ แล้วก็นั่งพักชมนกชมไม้ สูดอากาศเข้าเต็มปอด แล้วก็กลับเฮือนมาก็เฮ็ดเวียกต่อ เพราะว่าอ้ายบ่าวเยอรมันลาวเป็นคนบ่อยู่ซื่อๆ เนาะค่ะ ลาวมักเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่นะ ลาวก็ดูดฝุ่นนะคะ บัดทีนี้สาวญ้อก็เลยมาถูพื้นให้เพิ่นเนาะค่ะ ถือเป็นการออกกำลังกายให้เหงื่อออกนำเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดต้มเนื้อปันอ้ายบ่าวกินนะคะ ได้เนื้องัวหนุ่มมานะคะ เอามาต้มแป๊บเดียวก็แซ่บค่ะ กินแบบมันบ่เหนียวเด้ เนื้องัวอยู่นี่ คิดอยากกินแบบสดฮ้อนๆ ใจจริงก็อยากกินแบบต้มเครื่องในหั้นแหละ แบบเฮ็ดเป็นต้มแซ่บเนาะ แต่มันบ่มีหั้นนะ บ่ได้ไปห้างใหญ่ๆ ห้างใหญ่ๆ เขาสิมีพวกเครื่องในขาย ก็เลยได้เฮ็ดแบบนี้แก้ขัดไป มันก็แก้ขัดได้อยู่แล้วแหละ แถมแซ่บพร้อมพู้นเด้ <laughs> แจ่วก็ตำง่ายๆ นะคะ เพราะว่าบ่มีผักเนาะ บ่ได้ใส่ผักหยังลงไปเลยนะ ก็มีแค่พริกล้วนๆ เลยนะคะ แล้วก็ใส่พวกน้ำปลา ผงชูรส แซ่บคือเก่า คนอีหยังเนาะ เป็นไข้ก็ยังกินข้าวแซ่บ มาเด้อค่ะทุกคน มากินข้าวนำกันเด้อ